สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
เมษ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างที่ 13 เมษายนจนถึง 14 พฤษภาคมค่ะ
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเมษในเดือนพฤษภาคม ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะ จะแม่นยำมากๆเลย
มาเลยค่ะคุณเมษเดือนนี้เนี่ยนะคุณเป็นคนที่น่าคบที่สุดเลยนี่ตั้ง่แต่ดูมาเนี่ยนะคบคุณคนเดียวเลยนะ
นี <laughs>
<laughs> ไม่อยากคบใครเลย <laughs> บอกเลย
อันดับหนึ่งในใจ
โอ้โหเดือนการเงิน เงินเนี่ยนะ
<laughs> เห็นไหม
ต้องบอกเลย
ความลับออกมาแล้วไง
รู้อะไร
เออ
<laughs> คือเดือนการเงิน เป็นเดือนที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองอยู่แล้วและที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ค่ะ อืม
การเงินของคุณฟูฟ่องมากเดือนนี้จะขายจะหยิบจะจับอะไรเนี่ยคุณก็ต้องวางแผนไว้ก่อนถ้าเกิดว่าเฮ้ยช่วงเดือนเมษามีนาติดขัดนะนู่นนี่นั่นคุณก็ต้องเตรียมแล้วอาจจะต้องหาพวกมาลงทุนหรือว่าทำอะไรเพราะว่าเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่บอกเลยว่าคุณฟื้นได้เลยนะ
ค่ะ อ่า อืม
คือทำไมต้องพูดว่าฟื้นแสดงว่าที่ผ่านมาไม่ดีใช่ไหมมันอาจจะติดขัดไงอาจจะมีปัญหามาเพราะตั้งแต่ดูเรามาเราก็จะบอกว่าเมษอะดีนะแต่มันคุณจะนู่นนี่นั่นคือมันจะไม่ได้ดี
ค่ะ อืม
100% แต่เดือนนี้สิ่งที่ดีเรื่องเดียวเลยเงิน
อืม
คือพูดเลย
ขอดีเรื่องนี้แหละ เมธบอกขอดีเรื่องนี้แหละอืม
เรื่องเดียวเลยเรื่องที่คุณก็อยากได้อาหารก็อยากได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม
<laughs> นะมาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่7พฤษภาดาวพุธคุณเดินเข้ามาทับตัว
อืม ค่ะ
ดาวพุธเนี่ยนะเขาเป็นดาวอริก็จริงแต่เขาเป็นดาวสัตชะด้วย
ค่ะ
ทับตัวคุณเลยตอนนี้จังหวะหลายๆสิ่งหลายอย่างอริแปลว่าความพยายาม
อ่า
อริแปลว่าความพยายามทีนี้ตอนนี้ไม่ต้องพยายามจะพูดเพราะว่าอะไรตอนนี้พูดอ่ะดีอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
แล้วมีคนฟังด้วย
อืม
แล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้อาทิตย์ทับลัคนาอยู่ก็ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีในเรื่องความโชคดี
ค่ะ อืม
อาทิตย์กับพุธเนี่ยนะพิมพ์บอกเลยว่าจังหวะเนี่ย7พฤษภาคุณรู้ไหมว่าพุธที่อยู่กับอาทิตย์ทำให้ตัวคุณน่ะได้ลูกค้าได้โอกาสแล้ว
คือไม่ว่าจะพูดมากพูดน้อยก็มีคนฟัง
ได้หมด
สำเร็จหมด
ไม่ต้องพูดยังขายได้อะเอาง่ายๆเลยดีกว่าไม่พูด
ยัง <laughs> แค่นั่งเฉยๆส่งจิต
นั่นแหละตอนนี้คือเมษอะเขาเหมือนเขามีตัวช่วยพิเศษหลายอย่างเพราะ
อืม อืม พูดเป็นเงินเป็นทอง่
ใช จากการที่เขาเหมือนบทเรียนนู่นนี่นั่นมาแล้วเขาปรับมาแล้วทุกอย่างเลยนะแล้วคุณรู้ไหมว่าจังหวะตอนนี้เนี่ยนะเพื่อนเก่า
ค่ะ
เก่ามากเก่ามากต้องใช้คำว่าเก่ามากอาจจะเป็น10 ปีก็ได้หรืออาจจะเป็น 7-8 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยกลับมา
ค่ะ อ่า
ให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนพวกนี้กลับมาฉันได้เจอสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆหรือคุณเองได้ย้ายงานกลับไปเจอถิ่นฐานเดิม
อ่า
กลับไปเจอเพื่อนเก่าๆกลับไปเจอใครที่เคยทำงานด้วยกันใช่แล้วมันทำให้สิ่งเหล่านี้คือโอกาสดีๆหรือบางคนเนี่ยขายของอยู่ดีอ้าวเจอเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าก็ขายอันนั้นอยู่คุยกันได้ที่คราวนี้การเงินฉันไม่ต้องนี่แหละ
รกรากเดิมๆอืม ค่ะ เขาจะซื้อใครล่ะ ก็ซื้อเรา
ถูกต้องคือทุกอย่างเหมือนมันได้ดีหมดเลยแต่ได้ดีจากคนเก่าๆกลับคืนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณเนี่ยพยายามทำตัวเองให้รู้สึกว่าสดใส
ค่ะ
สดใสออกมาตั้งแต่ตื่นนอนเลยก็ได้ตื่นลุกจากเตียงมาคุณสดใสเลยติ้ง
อา
ขนตานี่งอนปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยคือสดใสเลยสวยซาบซ่าอย่าโทรมนะคุณบอกเลยว่าโทรมเมื่อไหร่แล้วก็ซิดทันทีเลยกระเป๋าตังค์
<laughs> ค่ะ อา ค่ะ
ถ้าคุณไม่โทรมนะเงินสดมาเต็มๆนะมาต่อเลย 14 พฤษภา
อืม คือดาวอาทิตย์มาส่องที่ตัวเองไงเพราะฉะนั้นก็คือให้มันส่องสว่างเป็นสปอตไลท์ไปเลย
โอ้โห เด้งมางอนมาตั้งแต่ตื่นนอนเลยล่ะบอกเลยนะมาต่อเลยค่ะ14พฤษภาคุณดาวอาทิตย์ย้ายมาสว่างอยู่บ้านการเงินแล้วนี่อาทิตย์เนี่ยนะปุตะด้วยปุตะกระดุมพระการเงินแนวทางการหารายได้ใหม่ๆหรือตัวคุณเองจะมีการเรียนรู้เพราะว่ากระดุมพระไม่ได้แปลว่าเงินอย่างเดียวแปลว่าการเรียนรู้ปุตะก็คือสิ่งใหม่ๆบางคนน่ะไม่ได้เก่งออนไลน์
<laughs> ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ฉันไปลงเรียน TikTok ไว้เมื่อก่อนฉันอาจจะโพสเฟซธรรมดา Instagram ธรรมดาคนติดตามไม่เท่าไหร่ตอนนี้พอไป TikTok มาโอ
มีเทคนิค้รู้เทคนิคแล้ว
ยอัด โอ้ยลงทุกชั่วโมงเลยคราวนี้โอ้โห
อา ทำไปแล้วมันก็สนุกนี่นา
น่าได้เพื่อน
พอทำไปแล้วมีคนตอบรับที่ดี
ได้เพื่อนด้วยได้คนรู้จักเยอะได้ลูกค้าได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วที่สำคัญที่สุดบางคนที่โสดนะ
อืม ค่ะ
มีคนมาชอบด้วยถูกใจนู่นนี่นั่นคนโสดก็มีเฮได้มีชวนชุ่มชื่นหัวใจเลยต่างแต่ถ้าชื่นหัวใจอยู่แล้วอย่าไปชุ่มไม่ได้นะคราวนี้เจอชดเลยนะบอกเลยว่าห้ามเลยเพราะอะไรพระฤหัสบดีรีบพูดก่อนอยู่ในเรือนการเงินฉะนั้นเนี่ยนะถ้าคุณมีการทำผิดศีลธรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องคู่หรือการค้าที่รู้สึกว่ามันไม่ได้สุจริตอะไรอย่างนี้นะมันจะทำให้ชีวิตคุณดิ่งลงนะอันนี้พิมพ์พูดก่อน
อืม อา อา ตอนนี้คือเรื่องการเงินเอาเรื่องการเงินเป็นหลักก่อน
อ๋อใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณทำผิดเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยหลังจากพระฤหัสย้ายมาทับการเงินเนี่ยเวลาคุณทำผิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหมเป้านิ่งเลยคราวนี้มันเหมือนจะเป็นเป้าให้เราต้องเสียเงินตลอดเวลา
ค่ะ พฤหัสแปลว่าขยับขยาย
ใช่แต่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไรเลยเนี่ยการเงินเราเนี่ยโอ้โหตอนนี้สะสมทรัพย์ดีมากทำให้เงินอ่ะฟูฟูฟูเติมเต็มขึ้นทั้งบัญชีเลยใครอยากได้บ้านใครอยากได้รถใครอยากจะได้ในสิ่งที่เรารู้สึกเราอยากได้เนี่ยเราก็มีโอกาสได้ในเวลานี้ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าเอ้ยชีวิตดีขึ้นบางคนในช่วงเวลานี้ปุตะกระดุมพระ
ค่ะ อา ค่ะ
อยากออกมาทำธุรกิจเองไม่อยากเป็นพนักงานประจำแล้วอ่ะหรือบางคนมีโอกาสที่จะต้องออกจากงานในช่วงเวลานี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นวิกฤตหรือเปล่าเป็นนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเพราะว่ารู้สึกทุกอย่างมารุมมาตุ้มอ่ะมองให้มันเป็นโอกาสคุณเพราะว่าในเรื่องโอกาสการสร้างรายได้คุณจะได้เอาเวลามาทำอย่างอื่นได้
อืม
หรือบางคนได้การเงินมาจากการออกจากงานได้เงินมาปุ๊บคุณก็มาสร้างเสริมทำให้รายได้คุณต่อยอดได้อีกอะ
สิ่งที่มัน่เป็นความสุขของคุณที่มันเป็นความถนัดของคุณคุณอาจจะมาต่อยอดเรื่องเงินได้
ถูกนะหลายๆสิ่งหลายอย่างเรามองก่อนว่าบางทีอะนะดวงดาวดวงชะตาจัดสรร
ค่ะ
แล้วก็อาจจะถีบดันเราออกมา เพราะว่าเราไม่ยอมเปลี่ยนสักทีไงก็เลยต้องมีวันนี้ให้คุณคิดแบบนี้แล้วกันนะมาต่อเลยค่ะ21พฤษภาคุณดาวศุกร์คุณ
ใช่ ค่ะ
เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินแล้วการเงินเป็นเกษตรโอ้โหเดือนนี้ไม่คบคุณแล้วจะไปคบใครคือบอกเลย12ลัคนาเนี่ยคบคุณคนเดียวเนี่ยตอนนี้การเงินเป็นเกษตรไม่ว่าศุกร์เป็นเรื่องความรัก
ค่ะ
ความรักก็คือปัตตนิเป็นเกษตรในเรือนการเงินอีกต่างหากถือว่าได้คู่ดี
อืม ค่ะ
คนที่เข้ามาจังหวะนี้คือดีมากคนที่รู้จักกันที่เข้ามาช่วยเหลือกันในช่วงเวลานี้ทำให้พอกพูนในเรื่องรายได้หรือคุณเองอะไปติดต่อกับใครทางไกลก็ได้ต่างประเทศก็ได้หรืออะไรก็ได้ไปเจอคนกลุ่มนี้ช่วงเวลานี้พอดีเลยคุณจะรู้เลยว่าอิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลทำให้คุณรู้สึกว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่รู้สึกว่ารายได้ดี
มาเสริมเราดีอืม ค่ะ อืม
แล้วแบบบางทีคุณอยากจะได้ของที่ถูกลงตอนนี้คุณก็จะได้คือจังหวะเราอยากได้อะไรดวงดาวจะนำพาให้เราไปได้สิ่งนั้นในเวลานี้จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดถึงในสิ่งที่เราแบบตั้งใจให้มากที่สุดในเวลานี้อย่าไปคิดวอกแวกอย่าไปคิดลบอย่าไปคิดในเรื่องไม่ดีอย่าไปคิดแบบแก้แค้น
อืม
<laughs> อย่าไปคิดอะไรที่มันรู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจเราที่สดใสแล้วขนตางอนมาตั้งแต่ตื่นนอน
คือดาวศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขด้วยแล้วตอนนี้เขามาอยู่ในเรือนกดุมภะแล้วเป็นดาว่ศุกร์เป็นเรือนของเขาเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่ายิ่งคุณมีความสุขมากขึ้นเท่าไหร่เงินคุณจะได้มากขึ้นเท่านั้น่
ใช โอ้ ใช แล้วเดือนนี้ไม่ได้ไปไหนไกลๆเลยเงินทั้งนั้นเรื่องเงินทั้งเดือนเลยนะ
อืม อือฮึ
มาต่อเลยค่ะ25พฤษภาคุณดาวพุธ
ค่ะ
แม่ดาวพุธก็เดินจังเลย
อืม
เดินบ่อยจังเลยดาวพุธเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการเงิน
ค่ะ
แล้วพุธดวงนี้เนี่ยนะเขาเป็นดาวอริกระดุมพระแหมหามาตั้งเยอะก็ใช้มั่งสิแหมใช้มาทางนี้มั่งก็ได
ถ้าใช้แล้วเป็นความสุขของคุณก็ใช้ไป
้ ถูกแล้วดาวพุธเนี่ยนะเขาเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ช้าด้วยศาสตร์ช้ากระดุมพระเนี่ยนะ
ค่ะ
มีการใช้ที่ในลักษณะของการนีดของคุณเอง นีดอะไรไว้อะตั้งใจจะออกอะไรจะถอยอะไรจะทำอะไรใหม่ตอนนี้ได้ดั่งใจหมดเลยไม่ได้มีเกณฑ์การแบบโดนหลอกกันอะไรไม่มี
อือฮึ อยากจะทำสวยได้ไหม
ทำได้คือพยายามแบบเหมือนกับเราจะบอกว่าคุณสบายใจที่จะทำอะไร
อ่า
เช่นบางคนอาจจะไปจองรถไว้ตอนเดือนเมษาพฤษภาฉันจะออกรถทำได้นะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือออกรถมาก็ดีด้วยรถก็ดีด้วยขับไปไหนมาไหนก็ดีไปหมดไม่ได้ออกมารถเสียต้องซ่อมอะไรไม่ใช่
คือทำแล้วคุณคิดว่ามันเป็นความสุขของคุณทำแล้วเรารู้สึกสบายใจทำได้เลยไม่ต้องกังวลว่าโอ๊ยเสียดายเงินอะไรงั้น
ทำไปเลย ไม่ต้องกังวล
คือเหมือนกับว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เอาเงินซื้อความสุขแล้วเดี๋ยวมันจะมีการหลัดเข้ามาอีก
ใช่
ใช้ไปแล้วจะมีการเข้ามา
มันจะเป็นวัฏจักรคุณเพราะเงินน่ะมันจะหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปแล้วที่สำคัญที่สุดในเวลานี้เรื่องการงานของคุณน่ะดาวเสาร์เนี่ยนะอยู่ในเรือนลาภะแล้วอยู่มานานแล้วด้วยไม่ได้ไปไหนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานของคุณยังคงเด่นยังคงดีแต่
อืม ค่ะ อ่า ยังมั่นคงอยู่เหมือนเด
ใช่แต่มันอาจจะรู้สึกว่าวุ่นวายใจมีนู่นมีนี่มีนั่นเข้ามาอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองแต่ที่สำคัญที่สุดพลังงานที่สดใสในช่วงเวลานี้เพราะว่าดาวมฤตยูอยู่รวมกับดาวพฤหัสในเรือนการเงิน5กับ0เขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาเดินนำหน้าลัคนาคุณไป1ลัคนาเท่ากับเขาเป็นผู้นำคุณ1
ิม อืม
step ถ้าพลังงานชีวิตคุณเสียเนี่ยนะจะทำให้มฤตยูหันหลังมาแขวะคุณเลยนะ
ค่ะ
กลายเป็นจากที่ให้โชคลาภคุณเนี่ยอาจจะมาทำร้ายคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมฤตยูกับพฤหัสเป็นคู่ที่ได้ง่ายในขณะเดียวกันถ้าเราพลังงานลบมันจะเสียง่าย
คือไม่ต้องแตกแถว
ถูก
ถ้าเกิดเขาไปในทางที่ดีเราก็ไปในทางที่ดีกับเขา
ก็พยายามเกาะบ่าเขาไป <laughs> นะ
ดาวพฤหัสค่ะจะเป็นจุดมั่งคั่งหรือว่าจุดโชคดีของดวงชะตาในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการดูที่ไหนดูที่ดาวพฤหัสด้วยดาวพฤหัสในเดือนพฤษภาคมจะมีการย้ายราศีแล้วพอย้ายราศีเนี่ยจะไปอยู่ในจุดมั่งคั่งของคุณตรงไหนเนี่ยใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดไว้เลยค่ะเพราะว่าเราสองคนจะทำคลิป
ค่ะ
special เกี่ยวกับดาวพฤหัส
Special to you ค่ะ <laughs>
<laughs> ทำคลิป special เกี่ยวกับดาวพฤหัสให้คุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ